สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึง ทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องหมอลำเทิ่งกันอีกแล้ว ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ผู้บ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิ่งด้วย มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการกู้ข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาตากบัดนี้ไปเอาผ้าลานมาปูนะครับอยู่คูสาโคกหนองนา ปูผ้าลานแล้วก็ตากข้าวตากข้าวแล้วยามมื้อแลงมาก็กู้นะครับ ตู้กู้แล้วก็เอาใส่กระสอบท่านผู้ชม เพื่อเก็บไว้กินนานๆตากให้มันแห้งนะครับแดดเดียวนี่ล่ะตากยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกู้ ก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณจักบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่เนาะบ่ายสามโมงโมงบ่ายสามโมงกว่าๆนี่แหละนะครับ หลังจาก ตากให้มันแห้งแล้ว เอามาสะใส่ผ้าผ้าลานนี่ก็เฮาก็เที่ยวเคลียร์อยู่เรื่อย ซิดเข้ามาก็กวาดออกซิดเข้ามากวาดออกอาศัยว่าให้ ให้ที่เม็ดมันซ้อนกันนั่นมันก็สิได้มาตากแดดให้มันแห้ง ในเมื่อมันแห้งดีแล้วแนวนี้เฮาก็อัดใส่กระสอบนะครับเอิ้นว่ากระสอบซะเนาะแนวเนาะมันเป็นถุงที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะนะครับ อ่าเป็นถุงผ้าพลาสติก แบบเป็นเส้นเป็นเส้นที่มัน เขาเจ้าสิมาทอเป็นเฮ็ดเป็นรูปกระสอบนี่ล่ะคันว่ากระสอบปุ๋ยก็บ่แม่น ก็สิว่ากระสอบอีหยังล่ะแนวนี้นะครับสอบใส่ข้าวนี่ล่ะนะครับ เอิ้นว่ากระสอบเนาะถุงปุ๋ยถุงบ่แม่นถุงปุ๋ยดอกถุงที่เขาเจ้าเฮ็ดมาเพื่อใส่กระใส่ข้าวนี่แหละนะครับ เป็น ผลิตมาแบบใหม่ๆเป็นข้าวนาปีนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ร้อยกว่าสอบเนาะได้ร้อยกว่าถุง มีข้าวเจ้าแน่มีข้าวเหนียวแน่นะครับ เอาก็เก็บไว้คนละที่ เวลาสิกินเนาะก็จะค่อยเอาไปสี บัดนี้พ่อใหญ่เสถียรกู้แล้วนะครับก็สิเอาขึ้นไปไว้บ้าน เพราะว่าอยู่นี่นี่มันเป็นโคกหนองนานะครับเป็นโคกหนองนา เออเฮามาตากข้าวตากหยังแล้วคันเจ้าไว้นี่มันแออัดมันคับมันเฮียนหลังหน่อย เฮียนหลังนี่หน่อยนึงอยู่นี่ก็เลยเอาขึ้นมาไว้บ้านอาศัยว่าเฮียนมันหลังใหญ่แน่ เอาขึ้นมาไว้บ้านก็เอาใส่ไว้ในครัวพุ่นละนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่เสถียรบ่มีเหล้า เอาเหล้าลงไปเฮ็ดคอกแพะ ม้างเหล้าลงไปแล้วก็เอาเสาไปตั้งตั้งตั้งขึ้นมาแล้วก็มุงสังกะสีเฮ็ดห่านเฮ็ด คอกแพะเบิดบัดที่นี่บ่มีเหล้าก็เลย จัดเอาเข้าครัวครัวใหญ่อยู่ดอกท่านผู้ชมนะครับเอาเข้าร้อยกว่าสอบนี่เอามาเลี้ยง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 กันไว้เอาไม้มากาดซะก่อนบ่บ่อยากให้มันสึกปูนนะ เพราะว่าพ่อใหญ่เสถียรเคยเอาวางใส่ปูนไปแล้วมันโม่ยามนั้นยามเฮาเอาไปสีกิน เม็ดข้าวขาวโอกโลกนะครับเพราะว่ามันดูดกับปูนนะครับก็เลยบัดทีนี้ก็เอาแป้นเท่านี้มาปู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 แล้วก็จังเอากระสอบมาวางบ่เป็นหยังเลย อากาศมันผ่านได้เนาะพ่อใหญ่เสถียรเฮ็ดคนเดียวทำคนเดียว เริ่มเฮ็ดคนเดียวมาตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่มื้อวานมาจนฮอดมื้อ มื้ออัดใส่กระสอบเนาะ เพราะว่า มันบ่มีหมู่นี่ล่ะนะครับ ลูกเต้าก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเบิด เจ้าของก็เป็นคนว่างงานอยู่บ้านมันก็เลยมาเฮ็ดนา เฮ็ดนาตั้งแต่วานก็ไปวานแล้วก็จ้างรถเพิ่นมาไถ จ้างรถเพิ่นมาไถแล้วก็เที่ยวเบิ่งน้ำเบิ่งในเนาะท่านผู้ชม เบิ่งน้ำเบิ่งในมาแล้วจนฮอดมื้อนี้ มาจนถึงวันนี้นะครับเกี่ยวข้าว มันบ่ได้พ่อใหญ่เสถียรบ่ได้เกี่ยวได้จ้างรถเพิ่นมาเกี่ยวรถเพิ่นก็เกี่ยวให้ แล้วก็ รถเพิ่นก็เอามากองไว้เถียงไว้เฮือนนี่ให้บัดนี้เฮาก็จะค่อยเอามาตากเอา ตากเฮาก็แบกก็ บอกง่ายๆว่าหัดอยู่คนเดียวให้มันได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออมาเฮ็ดนาก็เฮ็ดผู้เดียวตากข้าวก็มาตากผู้เดียวตั้งแต่ยามกินข้าวเฮายังกินผู้เดียวแหม เฮาก็กินผู้เดียวหาแนวกินมาแซ่บๆแล้วก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็มานั่งกินผู้เดียวกินผู้เดียวแล้วก็มา บัดยามเฮ็ดเวียกก็มาเฮ็ดผู้เดียวคือเก่านี่ล่ะนะครับ ตากข้าวผู้เดียว บัดนี้แล้วแล้วจาก ตากนี่เอาใส่สอบไว้แล้วนี่ก็สิถอยรถมาบัดนี้เอารถมาก็ยกขึ้นคนเดียวนะครับ เอารถมาก็ยกขึ้นคนเดียวอาศัยว่า เออมันง่ายเด้มันคล่องแคล่วว่องไวเฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่เกะกะกับหมู่เนาะ เออเฮ็ดคนเดียวก็ได้มันสิเป็นอิหยังพ่อใหญ่เสถียรก็สิยกเข้าไปไว้ในเหล้าพุ่นน่ะเอา เฮ็ดมาเรื่อยๆท่านผู้ชมบัดมันเมื่อยแน่พ่อใหญ่เสถียรก็นั่งพัก จนตะวันสิลับฟ้าเด้เดี๋ยวนี้ก็สิตกมาสี่โมงกว่าๆห้าสิห้าโมงแล้วนะครับ เฮ็ดมาตั้งแต่พู้นตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่ยามมื้อเช้า ถือว่ามื้อนี้ได้พักผ่อนหน่อยละนะครับอืม เพราะว่าเฮาย้ายข้าวแล้วปั๊บกลับมากินข้าวกินข้าวแล้วก็มาเคลียร์ข้าว เคลียร์ข้าวมันแดดๆเนี่ยก็เขานั่งอยู่ในห่มนั่งห่มห่มกะว่ามันข้าวมันกำลังสิถูกแดดแน่ก็มาเคลียร์อีกเคลียร์อีกให้มันเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงนะท่านผู้ชม การตากข้าวบัดนี้เวลาบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่มาเฮาก็มากู้มัน เฮาก็อาศัยว่าเอาเอาตัวนี้ล่ะให้มันแห้ง คันมันแห้งดีมันก็ดีเด้มันยังจังบ่โม้นะครับผู้ลางคนตากว่าโอ้ยเฮ็ด ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ดอกว่าซั่นแต่ว่าฮอดยามเฮาไปสีกินพุ่นมันเม็ดขาวออกโลกมันก็บ่แซ่บตัวล่ะนะครับ เฮาก็พยายาม เอ่อบอกง่ายๆว่าพยายามเฮ็ดให้มันแห้งๆเวลาเฮาอัดใส่กระสอบไว้เอาไปไว้เลย เฮาเอาไว้กินจนฮอดพุ่นในปีหกแปดพุ่นเด้ท่านผู้ชมมันบ่แม่นว่าได้กินแต่ส่ำนี้เด้เนาะแม่นบ่ล่ะ เออปีหกแปดก็พู้นจนกว่าสิฮอดเดือนพฤศจิกาพุ่น จนกว่าสิฮอดยามเกี่ยวข้าวอีกพุ่นนะครับ พ่อใหญ่เสถียรเสถียรก็เอา ให้เจ้าของแหน่ก็เอามาไว้ให้ไก่กินนำแหน่ แต่มันเหลือกินกับ อาศัยว่าปันพี่ปันน้องกินนำแหน่ซะแล้วนะครับ มันบ่ได้เฮ็ดนาขายข้าวท่านผู้ชมช่วงนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าราคาข้าวเหนียวจักบาทราคาข้าวเจ้าจักบาทมัน มันบ่ฮู้ราคาก็สิบ่ฮู้ราคาเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดนาขายข้าว นาบ่หลายท่านผู้ชม นาอยู่นี่ก็สิบห้าไร่สิบห้าไร่ก็มาแบ่งเฮ็ดนาเฮ็ดเป็นนานี่อยู่ประมาณหกไร่นะครับ หกไร่นี่ก็ได้ข้าวอยู่ร้อยร้อยกว่าถุงนี่แหละนะครับร้อยเศร้าร้อยสามสิบสามถุงนี่แหละประมาณนี่แหละนะครับ บัดนี้ก็ ผู้ละคนเพิ่นก็มาถามซื้ออยู่ดอกแต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรบ่ได้ขายเด้อข้าวเฮ็ดบ่ได้ขายนะครับ เอ่อเวลามันเหลือกินกับปันพี่ปันน้องกินนะครับก็แล้วไป บัดนี้ก็มาเฮ็ดเอาใหม่เฮ็ดเอาใหม่ก็ให้มันได้เป็นข้าวใหม่ นี่ก็ ยังอยู่ประมาณจักสองสามมานี่แหละนะครับประมาณจักมื้อสองมื้อนี่แหละก็เบิด ข้าวของปีหกห้าเออหกหกเนาะ บัดนี้หลังจากนี้มาก็สิแล้วข้าวซุ่มนี่ได้ไปสีกินบัดนี้นะครับ มันก็พอดีตั้งแต่ตำตึกตำตึกนะบัดใดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหลือมันมันมันเป็นข้าวก็ได้หลายอยู่ดอกท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรเลี้ยงหมูลางเทื่อกะเอ่อเอามาบดให้หมูเนี่ยเนาะหาซื้อห้ำบ่ได้ก็ได้ข้าวเปลือกข้าวนี่แล้วมาก็ใส่ลงสีแบบน้อยนะแบบเพิ่นเฮ็ดลงสีหน่อยนั่นนะครับเพิ่นเอามาขายอันละ อันละหมื่นอันละเจ็ดแปดพันน่ะนะผมพ่อใหญ่เสถียรก็เอามาบดเฮ็ดให้มันเป็นห้ำพอได้เกลือหมูจังซี่ เออคันลำพังแต่เจ้าของกินเนี่ยมันก็กินบ่เบิดดอกนะครับก็เกลือหมูแหน่ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เอาไปหว่านให้เป็ดให้ไก่กินนำก็เฮ็ดไปซะละท่านผู้ชมเนาะมันจังบ่ได้อันนั้นหลาย เว้าง่ายๆมันมันมันก็สิบ่ได้ซื้ออาหารการกินให้เป็ดให้ไก่หลายปานใดเฮาก็เอาข้าว เปลือกเฮานี่ไปหว่านให้มันกินนำ เลี้ยงไก่ก็อยากได้ไก่เลี้ยงปลาก็อยากได้ปลานี่ล่ะเฮาเฮ็ดมาไว้แล้วเฮาก็ไปสีมากินมันบ่ได้ซื้อข้าวกินก็จริงอยู่แต่ว่าบางเทื่อบางที่แนวกินเฮาก็ได้ซื้อได้คันกินตั้งแต่ของเฮาเลี้ยงหลายมันก็บ่แซ่บปานใดเด้เนาะกินดูกินบ่อย เลี้ยงไก่ก็ได้พอได้ กินไก่เลี้ยงเป็ดก็พอได้กินเป็ดเลี้ยงปลาก็พอได้กินปลาแต่ว่ากินดูๆกินบ่อยๆเข้ามามันก็ บ่อยากตัวก็อยากแนวอื่นนำนะครับ บางเทื่อบางที่มันคืออยากลาบซี้นลาบงัวจังซี่เฮาก็ไปซื้อลาบงัวกินจังซี่นะท่านผู้ชม บางที่เฮาเลี้ยงปลาแต่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงกุ้งเห็นเขาเจ้าไปใส่กุ้งมาได้ก็คืออยากได้อยากกินป่นกุ้งก็ไปซื้อกุ้งมาป่นกินจังซั่นนะ ก็จังว่า ลางเทื่อมันก็แนวกินมันก็ได้ซื้อแต่ว่าข้าวนี่เฮาบ่ได้ซื้อก็จริงอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ บางที่มันก็พอได้ซื้อแนวกินแนวอยากเนาะอยากแนวใดก็กินแนวนั้น เว้านำคนเฮาเฮ็ดไร่ใส่นา ก็อาศัยหวังผลประโยชน์นี่ล่ะ มีข้าวกินคุ้มแล้ง มีข้าวกินตลอดไปนี่มันก็สบายสบายนะครับ เอ่อมีข้าวกินมีเฮือนนอนก็พออยู่อยู่ดอก ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไปก็ บางเทื่อบางที่ เฮาก็ได้นำ อ่าภาพสวยๆภาพดีๆมีสาระมาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บางครั้งบางที่ก็บ่มีสาระก็เบิ่งไปนะครับเบิ่งไป ดูเพื่อความสนุกลางเทื่อก็ได้เนาะท่านผู้ชม เฮาก็เบิ่งไปซะแล้วจักสิว่าแนวใดล่ะแนว หาภาพดีๆหาภาพงามๆมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งลางเทื่อก็ไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่ เห็นภาพดีๆก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบางทีก็ จะแวะ ตามจุดต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่หลายๆหม่องก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียก ว่าพ่อใหญ่เสถียรไปหยังช่วงนี้นะครับมาเฮ็ดเวียกกัน มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ในกรณีที่พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิง เอาเขามาตากอยู่หน้าเจ้าของก็มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันว่ามื้อนี้พ่อใหญ่เสถียรตากเขาเด้อกู้เขาเด้อสิเอาเขาไปเมียนแล้วเอาเขาไปเมียนแล้วแล้วก็เออมันนำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อ สำหรับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับ เอ่อเบิ่งแล้วมันเป็นตาเบิ่งมันเป็นตาชมกะติเตือนมาได้นะครับคอมเมนต์มาคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์สิ่งที่มันสุภาพสิ่งมันเป็นตาเว้าเป็นตาว่ากันนี่แหละนะครับ ถ้าคอมเมนต์ในสิ่งที่มันบ่เหมาะสมลางเทื่อมันกะคือว่านั่นแหละเนาะว่านำคนมักดีผีมักย่องนะครับ เออ เพิ่นยังว่ามีผัวให้สร้างย่องมีน้องให้สร้างอ่อย คันอยากเบิ่งคลิปอันใดดีๆคลิปอันใดม่วนๆกะบอกพ่อใหญ่เสถียรเข้ามานะครับบอกเข้ามาพ่อใหญ่เสถียรก็จะจัดหาสิ่งดีๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเอามื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันสำหรับคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไออย่าจามนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วค่าล้านออกจากบ้านก็มีผู้เบิ่งผู้แยงสวัสดีครับ